จะพาไปบุก ตะลุย ซื้อทุเรียนที่ตลาดไท
อือฮึ วันนี้เราจะไปกับเจ้า
เรา
V-Cross นะคะ 4x4 คันนี้เลย
อันนี้เลย
ซึ่งจะบอกว่า Isuzu ของเรานะ ผู้หญิงก็ขับง่ายขับสบายนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กระบะก็มีเกียร์ออโต้แล้วเนาะจ๋าเนาะ
ใช่
แล้วก็วันนี้ที่เอา V-Cross ไป เพราะว่าซื้อทุเรียนกลิ่นค่อนข้างแรง เราก็จะเอาไว้หลังกระบะได้
ใช
ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นในรถเลยค่ะ
่ เพราะว่าเราสองคนเลือกทุเรียนไม่เป็นเลย แต่กินเป็นอย่างเดียวนะ ว่าเราจะได้แบบ ลูกที่เราอยากได้หรือเปล่า
ได้ไปเดี๋ยวไปกันค่ะ
โอเคไป้าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะ ก็ในช่อง EJ เนาะอีสุภาเพลินค่ะ วันนี้เราสองคนพาตะลุย
วันนี้เราสองคนปักหลักอยู่ที่ตลาดไทนะคะ วันนี้เราจะมาบุกแหล่งผลไม้
นี่เลย
ช่วงนี้ทุเรียนมาแรงเราก็เลยจะมาหาทุเรียนไปกินนะคะ
ใช่พอลงรถจากรถปุ๊บหอม ได้กลิ่นหอมเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทุเรียนที่นี่ถูกหรือแพงนะคะ
ใช่
แล้วก็ อร่อยไหมเดี๋ยว
ได้เลย
แบบเนื้อมันอะ
ได้เดี๋ยวให้อิงนำไปเลยนะคะ คือบอกตรงๆว่าการดูทุเรียนบางทีเราก็ไม่ได้ชำนาญถูกปะ
นี่ ดูไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่
ดูไม่เป็นแต่เรากินเป็น
แต่ว่าถ้าเรื่องกินอ่ะเราถนัด แต่ถ้าเลือกอ่ะเราก็ไม่อุ๊ยร้าน
พอมาเจอปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ กิโลละ150ถูกนะ
อ่ะ ก็มีตั้งแต่140 150 190นะคะ
ในที่สุดภารกิจของเราก็เสร็จนะคะ เราได้ทุเรียนมากี่ลูกเนาะโอ้ก็หลายลูกอยู่นะ ลูกใหญ่นะ
5 ลูก
เพราะว่าเราสองคนนี้สไตล์เดียวเหมือนกันว่าชอบกินแบบกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวไปดูนะคะ ที่อิงเลือกมาจะกินได้ไหม